فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته พี่น้องครับเวลาตอนนี้เรายังคงพูดคุยกันอยู่ในเรื่องราวของรอมฎอนนะรอมฎอนเนี่ยมันก็เริ่มตั้งแต่แสงอรุณขึ้นจนกระทั่งดวงอาทิตย์ตกดินนะแล้วก็ คราวที่แล้วเนี่ยเราคุยกันค้างกันเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารซาฮูรนะครับและที่ผมจะเน้นย้ำกับบรรดามุสลิมะก็คือว่าอย่าไปตั้งหลักว่าศีลอดเพื่อลดความอ้วนถ้าเราตั้งหลักแบบนั้นนะอินนามันอามาลูบินยาตนะอามานขึ้นอยู่กับเจตนานะครับถ้าเราไปตั้งหลักแบบนั้นเนี่ยเราก็จะได้แค่เรื่องของการลดความอ้วนอย่างเดียวนะเราจะไม่ได้ผลบุญจากการถือศีลอดนะทีนี้วันนี้นะครับ ผมอยากจะเน้นย้ำเรื่องของการรับประทานอาหารซาฮูรเนี่ยเนื่องจากผมเองเนี่ยตอนเป็นวัยรุ่นเนี่ยก็เคยผิดพลาดนะตอนนั้นก็ไม่เข้าใจศาสนานะไม่ได้มาเรียนศาสนาโดยตรงเนี่ย ก่อนนอนเนี่ยเราก็กินอาหารเลยแล้วเราก็เรียกอาหารนั้นว่าอาหารซาฮูรเนี่ยแต่ผลปรากฏว่าถือศีลอดไปสัก10วันเนี่ย <coughs> เป็นไงครับร่างกายเราแย่แล้วเนื่องจากว่าระยะเวลาของการถือศีลอดเนี่ยมันยาวนะเป็นกลายเป็น21ชั่วโมงต่อ1วันมันก็ส่งผลเวลาที่เราถือศีลอดมาได้สักสัปดาห์หนึ่งก็เริ่ม รู้สึกอ่อนเพลียมากเลยนะทีนี้ระยะเวลาของการทานอาหารซาฮูรซึ่งสุนนะประการหนึ่งก็คือล่าช้าในการรับประทานอาหารซาฮูรนะครับเพื่อบีบให้ระยะเวลาของการถือศีลอดเนี่ยมันสั้นลงเราล่าช้าในการรับประทานอาหารซาฮูรแต่ว่ารีบเมื่อได้เวลาละศีลอดนะครับ มันมีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะอันไซดิบนิซาบิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุซึ่งอานัสบินมาลิกนะครับได้รายงานจากท่านเซดอิบนุซาบิตนะครับบอกว่า ตัสฮารนามะอรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพวกเราเนี่ยได้ถือศีลอด ได้รับประทานอาหารซาฮูรกับท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซุมมะกุมนาอิลัสซอละหลังจากนั้นเราก็ไปละหมาดซุบฮีนะครับร่วมกันนะครับกุนตูกัมกานะก็ดรูมาไบนะฮูมา ทีนี้มันก็เกิดคำถามว่าช่วงเวลาเนี่ยระยะเวลาเนี่ยเท่าไหร่ระหว่างรับประทานอาหารซาฮูรกับช่วงของการยืนละหมาดเนี่ยก็ละ คอมซีนะอายะ ก็ได้รับคำตอบว่าระยะเวลาเนี่ยมันน่าจะสักประมาณอ่านกุรอานเนี่ยประมาณ50อายะห์วะฟีริวายะตินแล้วก็อีกรายงานหนึ่งบอกว่าก็เดรุคอมซีนะเอาซิตี้นะยะนีอายะ ก็อีกรายงานหนึ่งบอกว่าประมาณ 50-60 อายะเนี่ยพี่น้องก็นึกภาพนะถ้าคนอ่านกุรอานคล่องๆผมว่าสัก 50-60 อายะสักครึ่งชั่วโมงเอาโดยประมาณนะก็คืออย่าให้ คือเราก็ไม่รับประทานอาหารจนกระทั่งโอ้โห รอเนี่ยเป้งอาซานเนี่ยเราก็ ยัง รับประทานจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายเนี่ยก็อิสลามก็ไม่ได้สอนเราแบบนั้นนะก็คือเราตื่นมาเนี่ยสมมุติว่ามันเข้าเวลาซุบฮีเนี่ยตีสี่ครึ่งเราจะตื่นสักตีสามครึ่งนะเสร็จเรียบร้อยก็มาอุ่นอาหารรับประทานอาหารเสร็จตีสี่เนี่ยก็มีระยะเวลาช่วงหนึ่งที่เว้นวรรคนะครับระหว่างรับประทานอาหารเนี่ยเราก็มาเรื่องของการแปรงฟันเรื่องของอะไรครับการเตรียมตัวละหมาดซุบฮีถ้ามีเวลาว่างก็อ่านกุรอานนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยเพื่ออะไรครับเพื่อเราจะได้ละหมาดซุบฮีด้วยนะอันนี้มันผมว่ามันเป็นฮิกมะห์เลยนะครับคือในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยเรามีเรื่องของการละหมาดตะเราะเวียะห์ เรื่องคือมันมีอิบาดะห์ช่วงกลางคืนนะจริงๆเนี่ยนอกรอมฎอนมันก็มีนะเรื่องของการละหมาดกิยามุลเลนนะครับก็คือการละหมาดในยามค่ำคืนเนี่ยแต่พอมารอมฎอนเนี่ยก็เป็นการละหมาดตะเราะเวียะห์นะครับคือเดือนทั่วไปเนี่ยเราก็ไม่ค่อย กระตือรือร้นกันนะ อาจจะเป็นเพราะว่ารอมฎอนเนี่ยชัยฏอนถูกพันธนาการเนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นไงครับทำให้เราเนี่ยอยากที่จะทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากขึ้นนะครับ ทีนี้ พอเวลา คือรอมฎอนเนี่ยพี่น้องครับความรู้สึกของผมนะพี่น้องจะเป็นหรือไม่เป็นก็ไม่รู้นะมันจะรู้สึกอ่อนเพลียนะครับแล้วก็อยากจะนอนนะเอาง่ายๆกลางวันเนี่ยถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ย พอลงไปล้มตัวลงไปเนี่ยคือผมเนี่ยปกติจะนอนยากนะแต่รอมฎอนเนี่ยพอล้มตัวลงไปในช่วง ของเดือนรอมฎอนเนี่ยแป๊บเดียวก็หลับนะครับพอกลางคืนก็เหมือนกันนะทีนี้มันก็ต้อง รวบรวมพละกำลังนะเพื่อที่จะอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทีนี้มันเป็นฮิกมะห์อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราตื่นมารับประทานอาหารซะโฮรใกล้ๆเวลาละหมาดซุบฮีเป็นไงครับ ผมว่าน้อยคนนะที่จะกลับเข้าไปนอนก่อนนะแล้วก็ค่อยตื่นมาละหมาดซุบฮีเพราะถ้าไปแบบนั้นเนี่ยผมว่ามันจะเลยเวลาซุบฮีนะเพราะอย่างที่บอกนะเราจะรู้สึกอ่อนเพลียในช่วงนั้นถ้าเราตื่นมาใกล้ๆเราก็ได้ละหมาดซุบฮีได้สุนัตก่อนซุบฮีด้วยนะมันก็มีหลายเรื่องนะที่เราได้แล้วมันจะไปสอดคล้องกับหลักการแพทย์อย่างหนึ่งก็คือปัจจุบันเนี่ยมันมีโรคที่เป็นโรคฮิตในปัจจุบันก็คือเรื่องของกรดไหลย้อนนะ บางคนเนี่ยเป็นเนี่ยโอ้โหแย่เลยหายใจหอบนึกว่าเป็นเรื่องของหัวใจนึกว่าอะไรเนี่ยกลายเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนเนี่ย ทีนี้ในการรับประทานอาหารซาฮูรเนี่ยถ้าเรารีบไปที่นอนเลยเนี่ยสมมุติเราตื่นมาช่วงตีสอง เรารับประทานอาหารซาฮูรเสร็จตีสองครึ่ง ทีนี้ระยะเวลาเนี่ยระหว่างซุบฮีเนี่ยระหว่างทานอาหารซาฮูรเนี่ยกับซุบฮีมันนานบางคนก็อาจจะไปอ่านกุรอานได้สักแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวก็ไปนอนนะทีนี้การกินแล้วไปนอนอย่างเร็วเนี่ยเป็นไงครับสิ่งที่ตามมาก็คือว่าหูรูดที่กระเพาะเนี่ยมันก็ คือมันจะเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารแล้วมันจะดันขึ้นมาเนี่ยมันก็ทำให้เกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายนะอันนี้พอบอกว่า เว้นระยะระหว่างรับประทานอาหารซาฮูรกับ ช่วงของละหมาดซุบฮีเนี่ยสัก 50-60 อายะของการอ่านกุรอานเนี่ยมันก็ทำให้อะไรครับร่างกายกระเพาะอาหารของเราก็ได้พักเราก็ได้ละหมาดซุบฮีด้วยนะสิ่งอันนี้ก็เป็นผลที่ตามมานะครับ ทีนี้เรื่องของการ ถือศีลอดเนี่ยพี่น้องครับมันก็จะมีรายละเอียดนะครับสิ่งหนึ่งที่เป็นซุนนะห์เนี่ยก็คือการ ที่เขารีบนะครับเมื่อได้เวลาเนี่ยเขาละศีลอดทันทีแต่ไม่ได้หมายความว่ากินอย่างเร็วนะก็คือพอได้เวลาอาซานปุ๊บเนี่ยก็ละศีลอดเลยกล่าวดุอาแล้วก็ละศีลอดเลยนะครับมีรายงานจากท่านซาอิบนุซะดินรอฎิยัลลอฮุอันฮู อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่านะครับท่านรอซูลได้กล่าวว่า ลายาซาลุนนัส บีคอยรินมาอัจจลุลฟิตรอ ผู้คนทั้งหลายจะยังคงมีสุขภาพดีนะครับตราบใดที่พวกเขาเนี่ยรีบละศีลอดเมื่อได้เวลาคือละศีลอดทันทีเมื่อถึงเวลานะไม่ใช่ไปละศีลอดก่อนเวลานะคือได้เวลาปุ๊บเนี่ยเราก็รีบละศีลอดเลยนะ บางคนเนี่ยโอ้โห อย่างโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่นนะบางทีก็ติดลมนะนั่งอยู่หน้าคอมพอได้ยินเสียงอาซานก็ความคิดก็คงขออีกนิดขออีกนิดเนี่ยแต่ถ้าเราสมมุติว่าเราอยู่บนรถเมล์รถโดยสารซึ่งเราไม่ได้เตรียมอินทผลัมไม่ได้เตรียมนมไว้ติดตัวไว้ด้วยเนี่ยได้ยินเสียงอาซานเนี่ยตรงนั้นก็เราก็ เนียดว่าเราเลิกละศีลอดที่เมื่อได้เวลานะ ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เป็นคำถามยอดฮิตในปัจจุบันเนี่ยของเราก็คือว่ามีการจัดทำปฏิทินเนี่ยหลายสำนักหลายองค์กรเนี่ยก็จัดทำปฏิทินขึ้นมานะเสร็จเรียบร้อยก็เป็นไงครับก็จะเกิดคำถามว่าเฮ้ยเราจะใช้ปฏิทินอันไหนดีนะจริงๆปฏิทินเนี่ยก็คือการคำนวณนะของแต่ละองค์กรแต่แล้วแต่สำนักคิดนะที่คำนวณขึ้นมาเอาง่ายๆพี่น้องวางใจ ในการคำนวณของ องค์กรไหนเนี่ยพี่น้องก็ยึดอันนั้นได้นะไม่มีปัญหานะ ก็ยึดตามที่เขาคำนวณมานะในเรื่องของความผิดพลาดเนี่ยคนที่คำนวณมาก็จะรับผิดชอบเองนะครับบางทีมันห่างกัน1นาที2นาทีเนี่ยมันไม่มีปัญหานะมันขึ้นอยู่กับเจตนามากกว่านะครับ มันมีอีกหะดีษหนึ่งนะครับท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุอันินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าจากท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับรายงานหะดีษนี้จากท่านนบีได้กล่าวว่าลายาซาลุดดีนซอฮิรอนมาอัจจลันนาซุลฟิตรอ ท่านอบูฮุรอยเราะห์นะครับได้รายงานบอกว่าศาสนายังคงจะโดดเด่นนะครับตราบใดที่ผู้คนยังรีบละศีลอดเมื่อถึงเวลานะครับ <coughs> ลีอันนะยะฮูดาวันนาซอรอยูอัคคิรูนะเพราะพวกยะฮูดีและก็นอซอรอนะพวกอาลุนกิตาบเดิมเนี่ยเขาอะไรครับเขาจะชักช้าเขาจะไม่รีบละศีลอดเมื่อได้เวลานะ ทีนี้เราก็ต้องทำให้แตกต่างจาก2กลุ่มนั้นนะครับก็คือทั้งยะฮูดีและก็นาซอรอนะครับ แล้วก็เวลาละศีลอดเนี่ยพี่น้องครับผมเน้นย้ำเสมอว่าเราเนี่ยดีใจมากนะที่ลูกหลานของเราตัวเล็กๆเนี่ยเขาถือศีลอดเนี่ยแล้วผม ชอบนะครับว่าแต่ละบ้านเนี่ยสร้างบรรยากาศของการถือศีลอดและปีนี้ต้องบอกว่าเราโชคดีก็คือ พร้อมกับการมาของโควิดเหมือนกับที่กุรอานบอกว่าอินนามัลอุสริยุสรอพร้อมกับความยากลำบากที่เกิดขึ้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานความง่ายดายมาด้วยนะไม่ใช่ว่าความยากลำบากมาก่อนแล้วก็ความสะดวกสบายจะตามมาทีหลังนะพร้อมๆกันเลยนะมันเกิดขึ้นเนี่ยตอนเนี้ย เราน่าจะเข้า เดือนรอมฎอนเนี่ยก็คือช่วงปลายเดือนเมษาเนี่ยประมาณวันที่24นะ ทีนี้ เราก็จะออกรอมฎอนเนี่ยก็คือ ประมาณ1เดือนก็คือ23พฤษภาเนี่ยเราอาจจะออก เป็นวันอีดนะทีนี้ ปกติโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเนี่ยหรือสังกัดกรมสามัญศึกษาเนี่ยเขาจะเปิดเรียน16พฤษภาแต่ปีนี้16ก็คือตรงกับวันเสาร์เนี่ยก็จะมาเปิด18พฤษภานะแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนี่ยเป็นไงครับเขาก็ <coughs> ให้โรงเรียนเนี่ยเปิดวันที่1กรกฎาคมทีนี้ก็กลายเป็นว่าอะไรครับรอมฎอนทั้งเดือน อยู่ในช่วงของการอยู่ในช่วงที่โรงเรียนปิดเทอมตรงนี้เป็นสิ่ง ที่ผมบอกว่ามันเป็นความโชคดีนะลูกหลานของเราเนี่ยจะได้อิบาดะห์อย่างเต็มที่นะเพราะว่าบางทีเนี่ยเขาไปโรงเรียนเนี่ยเราก็สงสารเขานะ คือ แต่ว่าก็ไม่ได้ใช่ว่า ช่วงศีลอดเนี่ยเราก็ต้องพยายามฝึกเขานะให้เขาใช้ชีวิตอย่างปกตินะครับไม่ใช่ว่าศีลอดเนี่ยนอนกันตั้งแต่เช้ายันเย็นไม่เปิดบ้านเลยนะครับไม่รับแขกเลยเนี่ยพอ 5 โมงเย็นเนี่ยเพิ่งจะเปิดบ้านกันมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะว่าต้องไม่ลืมว่าเราต้องใช้ชีวิตตามปกตินะและที่สำคัญก็คือเรื่องของเดือนรอมฎอนเนี่ยเราต้องใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากขึ้นนะ ที่บอกว่ามากขึ้นเนี่ยกุรอานเราไม่เคยจับเลยเนี่ย ก็ยังเอามาใช้ได้นะและในปัจจุบันเนี่ยเราโชคดีตรงที่อะไรครับ คือสมาร์ทโฟนนี่นะที่เราใช้กันอยู่ทุกวันเนี่ยมันก็มีแอปพลิเคชันที่มีกุรอานอยู่ในนี้ด้วยนะเพราะฉะนั้นพี่น้องก็พยายามนะครับพยายามที่จะอะไรครับเอา โหลดแอปไว้นะครับ พี่น้องไปทำงานพอมีเวลาว่างก็เปิดแอปอ่านกุรอานได้นะหรือว่าเราอยู่บ้านเนี่ยบางที เราขี้เกียจเดินไปหยิบกุรอานไกลๆเพราะปกติโทรศัพท์ก็อยู่ใกล้เราอยู่แล้วเราก็เปิดอ่านจากโทรศัพท์ได้นะแล้วก็หลายคนก็ตั้งเจตนาเลยนะครับว่ารอมฎอนจะเขาตามกุรอานนะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะครับทีนี้มันเกิดคำถามของพี่น้องนะบอกว่า อ่านกุรอานเนี่ยแบบให้รู้ความหมายไปด้วยก็คือเปิดคำแปลภาษาไทยไปด้วยหรืออ่านกุรอานอย่างเดียวดีในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยจริงๆการกระทำทั้งสองอย่างมันดีทั้งสองอย่างนะครับพี่น้องก็คืออ่านพร้อมกับเข้าใจความหมายไปด้วยกับอ่านอย่างเดียวนะแต่นี่ทีนี้ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยเราอยากได้รับผลบุญเยอะๆนะอันนี้เป็นคำแนะนำของผมนะก็คือว่า ในช่วงของเดือนรอมฎอนเนี่ยอ่านไปก่อนอย่างเดียวเลย หรืออาจถ้าเรามีเวลาว่างเนี่ยเราอยากจะรู้ความหมายบางอายะเนี่ยเราก็เปิดดูนะเพราะว่าอย่างที่บอกเนี่ยเรามีสมาร์ทโฟนเนี่ย เราค้นหาความหมายกุรอานเนี่ยก็ได้ง่ายนะ จากสื่อที่เรามีอยู่เนี่ยทีนี้พอหลังรอมฎอนเนี่ยคือตอนนี้เราอยากได้รับความดีนะก็คือแต่ละอักษรเนี่ยที่เราอ่านกุรอานอย่างเช่นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมบา10ความดีแล้วในช่วงของรอมฎอนเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้ภาคผลเนี่ยมันเป็นเท่าทวีคูณนะเพราะฉะนั้นเราอ่านไปก่อนนะเพราะเราอยากได้ผลบุญเยอะๆนะ พยายามอ่านไปก่อนนะ ในส่วนของการท่องจำเนี่ยมันก็เป็นความดีในเรื่องของการอ่านเหมือนกันนะครับพี่น้องสมมุติว่าเราอยากจะท่องจำซูเราะห์บากะเราะห์เนี่ยเราอ่านอายะนั้นซ้ำไปซ้ำมาหลายๆรอบเนี่ยมันก็คือการอ่านเหมือนกันนะความดีมันก็จะถูกบันทึกเพราะ มีการบันทึกเป็นอักษรนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้บันทึกเป็นหน้าไม่ได้บันทึกเป็นซูเราะห์นะครับแต่บันทึกเป็นอักษรเพราะฉะนั้นพี่น้องที่ท่องจำอัลกุรอานลูกหลานของเราที่ท่องจำอัลกุรอานเนี่ยก็เป็นยังไงครับ ก็จะได้รับความดีจากการอ่านด้วยนะครับ ทีนี้เวลาที่ลูกหลานของเราอยู่เราก็จะดีใจนะเราก็จะถามลูกหลานของเราว่าอยากจะละศีลอดกับอะไรเด็กเนี่ยร้อยทั้งร้อยก็จะนึกถึงอะไรครับ นึกถึงน้ำอัดลมนะเด็กกับน้ำอัดลมเนี่ยเป็นของคู่กันเนี่ยเด็กเล็กๆเนี่ยพี่น้องเขายังไม่รู้ภาษาเนี่ยร้องอยู่เอาน้ำแข็งให้เขาเนี่ยโอ้โหมันคงจะรู้สึกตื่นเต้นนะมันอะไรเอ่ยมันเย็นๆเอาเข้าปากเด็กจะชอบมากนะทีนี้พอเดือนรอมฎอนเนี่ย ลูกหลานของเราก็โอ้โหเราก็เอาใจนะเพราะว่าเขาดีเขาทำดีนะใครทำดีเราก็ พ่อแม่เนี่ยทุกคนก็ดีใจนะก็เตรียมลูกอยากกินน้ำอัดลมก็เตรียมน้ำอัดลมไว้ให้นะ มันมีรายงานจากท่านอานัสบินมาลิกนะครับรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ก่อนท่านอานัสเนี่ย บอกว่าการนันนบีอุศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยุฟติรูกอบละอัยยุซอลลียท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านจะละศีลอดก่อนที่จะไปละหมาดมักริบนะครับ อาลารูตูบาตินนะครับท่านจะรับประทานด้วยกับอินทผลัมนะรุตูบาตเนี่ยเป็นอินทผลัมสดนะแต่ว่าเราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยอินทผลัมสดถ้ามีก็คงจะราคาแพงมากนะอย่างผมเนี่ยก็คงจะซื้อไม่ไหวนะแต่ถ้าพี่น้องคนใดที่มีความสามารถนะครับคืออาจจะมีฐานะดีหน่อยเนี่ยท่านรอซูลเนี่ยละศีลอดด้วยกับอินทผลัมสดนะครับพี่น้องก็พยายามแสวงหามานะเพราะว่ามันเป็นสุนนะด้วยนะครับ ฟาอิลลัมตะกุลรุตุบาตฟา ตู้ไมรอตนะครับถ้าไม่มีอินทผลัมสดก็เป็นอินทผลัมแห้งที่เราจะรู้จักกันในชื่อของตามัสนะก็คืออินทผลัมแห้งที่มีขายอยู่โดยทั่วไปนะมันก็จะมีตั้งแต่ราคาถูกยันราคาแพงแล้วแต่พันธุ์ของมันนะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของเราแล้วว่าเราจะซื้อได้แบบไหนนะครับก็แบบไหนก็ดีกว่านะก็คือเป็นสุนนะเหมือนกันนะฟาอิลลัมตะกุล ตูไมรอต ฮาซาฮาซาวาติมมิมมาอินถ้าไม่มีอินทผลัมแห้งก็ให้เราเริ่มด้วยกับจิบน้ำนะครับ 2-3 ครั้งนะครับหลังจากนั้นท่านก็ไปละหมาดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้อยากจะฝากกับพี่น้องว่าถ้าเริ่มละศีลอดด้วยกับน้ำอัดลมเนี่ยมันก็จะกัดกระเพาะลูกหลานของเรามันก็จะส่งผลเสียนะครับทีนี้ถ้าเขาอยากจะทาน นั้นน้ำอัดลมนะเราก็บอกกับเขาว่าให้ทานอย่างอื่นไปก่อนนะกินอินทผลัมไปก่อน กินของหวานไปก่อนกิน ข้าวไปสักนิดหนึ่งก่อนนะแล้วเราค่อยอนุญาตให้เขาทำแบบนั้นเพราะว่า เราต้องบอกกับเขาด้วยว่าเราทานอาหารที่ฮาลาลและที่สำคัญก็คือฮาลาลต้องดีด้วยนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.